ครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง UncleDoung Channel นะครับ วันนี้จะมา test เสียงกีตาร์ส่วนตัวให้ฟังนะครับ เอ่อเป็นกีตาร์ Gibson Les Paul Standard ปี สองพันสิบสาม อ่านมาจากใบ cer เมื่อกี้ในในในกล่องนะครับ เอ่อสเปคแน่นอน Gibson มันก็จะมี body มะฮอกกานีเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ รุ่น Standard ก็จะเป็นมะฮอก แต่ตัวนี้มันจะมีถ้าสังเกตยืนไกลๆมันจะมี quince เห็นไหมฮะเป็น flame flame maple เอ่อ ฟลุกใช้คำว่าฟลุกดีกว่า ว่ามัน flame มันก็ถ้าส่องไฟก็ ก็ดู ดูเป็น ก็ถือว่าสำหรับ standard นะ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ มี flame ติดมา ลูกบิดเป็นล็อกสายของ Gibson นะครับปิกอัพผมไม่ทราบเลยว่าเป็นปิกอัพอะไร แต่รู้แต่ว่าสามารถตัดคอยได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมตัดสินใจซื้อ Gibson ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ เรียกว่าไม่ใช่แฟน แฟนพันธุ์แท้ของ Gibson สักเท่าไหร่ชอบแหละว่ามัน Slash เล่นแล้วมันเท่ หรือว่า Zakk Wylde เล่นแล้วมันเท่ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรื่องจุดที่ผมไม่ชอบนะครับ แต่ส่วนที่ชอบก็คือ เออมันมันมันค่อนข้าง มันเท่อะบางทีแค่ใส่กล่องแล้วถือยกกลับมาเนี่ย กล่องมันจะเฉียงขึ้นประมาณสี่ห้าองศา มันจะดูแบบโอ้โหเฮียแม่งโปรอะอะไรเงี้ยครับ เล็กๆน้อยๆ คือมันก็จะรู้สึกแบบโอ้แม่งเอิดอะแบบฮิ้ว Gibson กับกล่องมันจะแบบมันเหมือนกล่องกีตาร์อะคูสติกอะครับ แล้วก็พอหิ้วแล้วมันจะเฉียงขึ้นสี่ห้าองศา มันจะดูแบบโอ้โห pro player จังเลยอะไรเงี้ยนะก็อย่างที่บอก Gibson ปกติก็จะเป็น neck neck กับ bridge ธรรมดาเลย three-way switch ผสมกันตรงกลาง neck neck กับ bridge ผสม อันนี้ bridge ผสม แล้วก็ neck ก็ถ้าลองก็ลองเสียง clean เอ้ยเสียงแตกก่อนเลยเลยแล้วกันเนาะอันนี้ดีกว่า neck neck นะก็จะมาตรฐาน Gibson เลย นวลนวลอ้วนๆอันนี้อันนี้ bridge ทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือเสียง drive คราวนี้ Gibson เนี่ย pain point หรือข้อลำบากใจนะแปลเป็นไทยแล้วความยากลำบากแล้วกันนะ pain point ภาษาอังกฤษกระแดะนิดนึง pain point เห็นเขาฮิตกันนะครับ ความยากลำบากในการอีกอันหนึ่งของคนเอาไปเล่น เวลาเล่นสด หรือไปซ้อมดนตรีกับเพื่อน คือเสียง clean ที่ค่อนข้างหนาเกินไปนะครับ เช่นอ่าอ๋อลืมลืมก็อาจจะแก้อะไรกันลดลดโทนลดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าลดลดโทนไปเรื่อยๆ ปิดจนเกือบจะศูนย์น่ะแต่ถ้าเปิดเต็มมันก็จะเสียงประมาณนี้ก้อนๆแข็งๆ ซึ่งมันจะไม่เพราะเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นแก๊กกลาง พอได้พอได้แก๊กกลางก็พอจะกล้อมแกล้มนะครับ แต่คราวนี้ที่ผมตัดสินใจซื้อเพราะว่ามันตัดคอยได้นั่นเอง มันจะมีวิธีตัดคอยของรุ่นนี้ก็คือ อันนี้ bridge ใช่ไหมดึง volume มันออกขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะตัดคอยนะครับนะของของ volume ดึงขึ้นมาจะตัดคอย โทนของ bridge เนี่ยดึงขึ้นมามันจะเป็น bypass switch bypass switch ยังไงเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน bypass ก่อนแล้วกันเนาะ เช่น bypass switch ผมเล่นอันนี้อยู่ เห็นไหมฮะเป็น neck แต่ถ้าดึงขึ้นก็จะเป็นมันก็จะบายพาสมาที่ bridge pickup ซึ่งในความเป็นจริง เวลาไปเล่นจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องดึงเลยครับ คุณก็สับนี่ไง คุณก็สับไวกว่าเยอะเลย มันไม่ทันนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก Suhr Guthrie Govan ที่แบบมันจะมี Pro Switch ใช่ป่ะ ที่มันเป็นบายพาสแล้วกดตรงตรง body เลย กดปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ยบายพาสได้ คือเขาจะใช้กับพวก amp ที่เป็นลักษณะ amp channel เดียวอะที่ ต้องใช้วิธีหรี่เพื่อจะให้ได้เสียง clean นะครับ มันจะไม่มีช่องแยกว่า clean channel กับ dry channel ที่เป็น single เป็น channel เดียว single channel ก็ต้องใช้วิธีหรี่หรี่ volume เอา ไอ้ตรงเนี้ยถึงมาช่วย แต่ถ้า คุณใช้ multi effect อยู่แล้ว หรือใช้ amp ที่หัว amp ที่มันแยกเป็นสอง channel อยู่แล้วไอ้ bypass switch ของ Gibson ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองตัว ตัวตัดคอย ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ลองลองแบบเต็มเต็ม bridge ไปแล้วเนาะ คราวนี้ลองเป็นตัด coil ของ bridge พอตัดแล้วจะเป็นประมาณนี้ ไง ก็ออกจะปองปอง หน่อยๆเหมือนกัน นะครับ หรือผสม อันนี้ neck neck ผมยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ตัดคอยนะครับ ตัดเฉพาะ bridge แต่ผสมกับแก๊กที่เป็น neck ก็จะออกประมาณ นี่ผมบอกไปกี่เสียงวะเก้าเสียงเนี่ยผมว่าเกินนะสิบสิบ สิบกว่าโทนอ่ะสิบกว่าโทน แต่ใช้จริงๆผมใช้อยู่ประมาณ ไม่ถึงอ่ะสามสี่โทนเท่านั้นแหละ ก็ก็เพราะดีหรืออ่ะ อันนี้ตัดเฉพาะ neck อย่างเดียวนะครับ ตัดเฉพาะ neck อย่างเดียว ตัด neck กับ bridge ผสมกัน เอ่อ bridge bridge เป็นเต็มแผ่นนะครับ neck neck ตัด single coil ถ้าเสียงแตกก็จะ ก็เสียงไดก็พอได้นะ แต่ว่าเวลาผมเล่นไดผมจะ ใช้แค่ neck กับ bridge เพียวๆนะครับ ไม่ไม่ค่อยเอาตัดตัดคอยมาผสม ถ้าใช้เฉพาะเสียง clean อ่ะถ้าตัดสองอัน แล้วเสียงเสียง clean นะครับ ตัด ทั้ง neck ทั้ง bridge เลย อันนี้คือตัดผสมทั้งคู่เลย คราวนี้ตัวโทนของตัว neck เพิ่มนิดนึง มันจะเป็นที่เรียกว่าเป็นเขาเรียก กลับเฟส กลับเฟสอาการมันเหมือนเราต่อปิกอัพผิดนะครับ หมุดอ่ะมันจะมันจะอยู่ชิดตรงนี้ใช่ป่ะ ชิดไปทางที่ต่อถูกนะ มันจะชิดไปทางคอ คราวนี้ไอการต่อผิดเนี่ย มันเรียนเสียงที่แบบ หมุดมันมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ที่อยู่ตรง neck เอาเสียงเสียงที่เป็น neck เต็มแผ่นก่อน นะครับ หนาๆตื้อๆดึงกลับเฟส อันนี้อันนี้ neck เต็มนะอ่ะ ตัดเป็นกับเฟส เอาตรงฟังไม่ออกว่ะ <laughs> ผมฟังไม่ออกว่ะ เออหูไม่ได้เทพขนาดนั้นนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ซึ่งเสียงไดก็แน่นอนผมก็เล่นแค่นี้แหละผมก็เล่นแค่ neck neck กับ bridge ธรรมดา ลืมแล้ว แค่นี้ ใช้แค่นี้เอง ถ้าเสียง drive ก็จะใช้แค่นี้เลย คราวนี้ pain point ต่อ pain point อย่างหนึ่งของคนเล่น Gibson ก็คือน้ำหนัก น้ำหนักนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวมันซึ่งค่อนข้างหนัก เวลาเอาไปเล่นสด เหนื่อยหน่อย ก็ต้องแบก คุณก็ต้องฟิตร่างกายพอประมาณแหละ ซึ่งผมผมใช้เล่นที่บ้าน ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ค่อยได้เอาไปเล่นหรอก ถ้าถ้าจะต้องไปเล่น ก็จะใช้ตัวอื่น แต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าผมไปเล่นวง ส่วนใหญ่ผมเป็นมือเบสอยู่แล้ว ไม่ได้ต้องเล่นกีตาร์ ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ ซึ่งเบสผมก็จะน้ำหนักผมจะอยู่ประมาณสี่โล ไม่เกิน ต้องไม่เกิน เพราะว่าแก่ละไม่ไหวนะครับ pain point ของ Gibson ด้วยน้ำหนักข้อแรกคือน้ำหนัก ข้อสองคือแพง ปัจจุบันน่าจะ หนึ่งแสน เก้าหมื่นแปดหมื่นถึงถึงหนึ่งแสนนะครับ อยู่ที่สเปคแต่ละรุ่น คือคุณจะต้องจ่ายเงินตีซะง่ายๆ ผมซื้อตัวนี้มือสองมาประมาณห้าหมื่นกว่ากว่าแก่ๆ ใกล้ๆหกหมื่น แต่ว่าถ้าคุณไปซื้อมือหนึ่ง คุณจะต้องใช้เงินประมาณ แสนหนึ่ง นะครับ ประมาณหนึ่งแสนเพื่อให้ได้ กีตาร์ที่ สมมติว่า แม่งไม่ใช่รุ่นตัดคอยนะ อาจจะเป็นรุ่น blah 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 จะเป็น custom shop อะไรเงี้ย ซึ่งก็โอเค ราคามันก็ต้อง up ขึ้นอีก แต่ถ้าเป็นรุ่น standard แล้วเผอิญมัน มันไม่มีตัดคอยแบบนี้ คุณก็จะได้ เอ่อ เป็น Gibson ที่มีแค่ three-way switch neck กับ bridge ธรรมดา ทั่วๆไป ในราคา หนึ่งแสน บาท ก็ไปตัดสินใจเอานะครับ pain point ข้อที่สามก็คือ เอ่อ fret สิบหก คือคือด้วยความที่ Gibson เนี่ยมันเป็นกีตาร์ที่เข้าคอ set neck ใช่ไหม มันก็จะเข้าแบบกีตาร์โบราณ กีตาร์โบราณแบบ เหมือนกีตาร์โปร่งอะฮะ มันก็จะตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างหนาหน่อย คือก็ต้องไปหาเหลี่ยมกันเอาเอง ต้องใช้เวลากับมันเยอะหน่อยในการเล่น เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้ามีลูกสวง sweep อะไรเงี้ย เหนื่อย เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยกว่ากีตาร์พวก ทรง modern ทั้งหลายแหละ พวก Strat modern modern Strat อะไรพวกนี้ Ibanez Suhr อะไรพวกนี้กีตาร์พวกนั้นมันจะเล่นสบายกว่านะครับ แต่เนี่ย fret สิบหกไปเนี่ย ถ้าเป็นเทคนิค sweep คุณเหนื่อยแน่ๆนะครับ ต้องไปหาเหลี่ยมในการดีดเพื่อไม่ให้โน้ตมันกุด เนาะเพราะว่าบางทีเนี่ย ปกติมันไม่มีที่ให้นิ้วโป้งมันไปแตะแล้วไง บางทีมันก็จะต้องอยู่ในสภาพนี้นะครับ หรือหรืออยู่อยู่แบบ นี่ อยู่หลัง body อย่างนี้เลยนิ้วโป้งนะแล้วก็เล่นล้วง สังเกตเวลา Slash กับ Zakk Wylde เล่นดิเวลาโซโล่ phrase ลึกๆมันจะตั้งกีตาร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหม ตั้งกีตาร์ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเล่นอย่างงี้ เพราะว่ามันเล่นยากไงนั่นแหละ pain point หรือจุดลำบากใจของ Gibson จุดต่อมาก็คือไอ้หมุดตรงนี้ครับ ไอ้ตัวบนเนี่ยถ้าสายสะพายไม่ดีเนาะแนะนำว่าให้ใช้พวกเป็น strap lock เอ่อที่เป็นหมุดหมุดเลยแบบ ยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ เอ่อยี่ห้ออะไรวะ Jim Dunlop อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น strap lock แบบ Ibanez ไม่แนะนำนะผมเคยใช้ อันนี้ผมพูดได้ตรงๆเพราะว่า ผมจ่ายตังค์ทุกบาททุกสตางค์เงินผมเอง ผมก็พูดไปตามที่ผมใช้แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆก็คือ มันหลุด หมุดตรงนี้มันหลุดนะครับด้วยน้ำหนักของกีตาร์เนี่ย เดชะบุญที่ผมคว้ามันทันนะครับ ไม่งั้นคอหัก ด้วยน้ำหนักตัวมัน อ่าก็ใช้เป็นแนะนำว่าถ้าใช้ Gibson แล้วต้องไปเล่นสดเนาะ ใช้เป็น strap lock Jim Dunlop หรือยี่ห้อ ยี่ห้ออื่นๆที่เป็น strap lock ของ Gibson เองก็มีมั้ง นะครับลองไปถามร้านตัวแทนดู นะร้านที่ขายเยอะแยะเดี๋ยวนี้เยอะ จุดต่อมาก็คือด้วยน้ำหนักตัวมันเนี่ยนะครับเวลาเล่นเสร็จ หรือเวลาจะวางจะอะไรก็ตามแต่ ผมแนะนำว่าถ้าให้ดีเนี่ย คุณก็เก็บใส่กล่องแล้ววางนอนหรือวางนอนกับพื้นไปเลยวางราบๆเนาะ แต่บนเวทีเนี่ย อาจจะต้องวางขาตั้งใช่ปะแต่ว่าคุณอย่าไปใช้ขาตั้งประเภทนี้ไอ้พวกที่สั่งมาจาก Shopee Lazada อันร้อยสามสิบอะไรเงี้ย ไม่เอานะครับอย่าไปใช้คือผมไม่ได้ anti ของถูกผมก็ใช้นี่ไงผมก็สั่งมานี่ไง คือมันวางประเดี๋ยวประดาวอะไรเงี้ยได้แต่ว่า Gibson น่ะมันเป็นกีตาร์ที่แพงถูกปะราคาสูง และน้ำหนักตัวมันเยอะ คือไอ้ขาตั้งพวกเนี้ยบางทีมัน มันก็ อย่างที่ผมบอกแหละเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะของ ไม่ใช่บอกว่าของถูกไม่ดีแต่ของดีมันไม่ค่อยถูกนะครับก็ใช้ขาตั้งที่มันดีๆหน่อย มีมี มีการรับน้ำหนักที่ สำหรับรับน้ำหนักกีตาร์ สี่ห้า โลได้แบบเออแข็งแรงหน่อยนะครับ ทางที่ดีคือเก็บใส่กล่องแล้วก็วางมันนอนราบกับพื้นเนี่ย safe สุด เพราะว่า ด้วยความที่มัน เวลามันล้มเนี่ยนะ Gibson เวลามันล้มเนี่ย ตรงนี้จะหักก่อน หลังคอเนี่ยที่เขาหักกันนะ ตรงนี้มันจะหัก แล้วถ้าหักเนี่ยผมบอกเลยอยู่คุณจนตายเพราะว่า ขายก็ไม่มีใครเอานะครับ มันจะเสียไปเลยกีตาร์ตัวนั้นน่ะ แทบจะแล้วเสียงมันจะไม่เหมือนเดิมอ่ะนี่ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้า สำ สำหรับ ใครที่ชอบ ผมเป็นแฟน Slash Zakk Wylde ต้องมีสักตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไหวตรงไหนก็ไปซื้อตรงนั้นก็คือไหวมือสองก็ซื้อมือสองนะครับ ไหวมือหนึ่ง อยากรู้อยากลองอยากโดน ก็ไปจัด standard เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณแสนแล้วล่ะตอนนี้ปัจจุบันและราคาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องปกติของสินค้า ต่างประเทศอยู่แล้วนะครับหรือสินค้าอะไรก็ตามในโลก เพราะว่า ทุกปีทุกๆปีเนี่ย มันจะเขาเรียกภาวะเงินเฟ้อก็ตามหรือวัตถุดิบต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นทุกปี ของสินค้าทุกประเภทในโลก มันจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีมันก็จะแพงขึ้นแพงขึ้น อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นปรับราคากันแบบ สูงขึ้นนะกีตาร์ราคาสูงขึ้นเยอะ ซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้โชคดีจังกูซื้อไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ปีนี้ก็ต้อง ยอมรับว่าเงินแสนหนึ่งเนี่ยคุณจะได้กีตาร์ประมาณ ได้คุณภาพประมาณ standard อ่าจ่ายเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยแต่คุณจะได้ กีตาร์ที่แบบกีตาร์สต็อกอะสต็อกโรงงานที่ยังไม่ได้ เอ่อ add-on ที่เป็น ต่างๆยังไม่ได้ add-on พวก volume ยังไม่ได้ add-on พวก top อะไรพวกเนี้ย ที่เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นรุ่นสต็อกธรรมดาแต่คุณต้องจ่ายตังค์แพงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าไหว สามารถอ้อนคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ ก็ไปลอง อันนี้คือ ลองเองเจ็บเอง ลองเองแล้วผมก็ มาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ ผมไม่ได้เสียอะไรกับ ร้าน ตัวแทนอยู่แล้วมันเป็นเป็นเงินผมแล้วผมลองแล้วมันดีไม่ดีตรงไหนผมก็เอามาบอก อย่างที่บอกว่าอ่ะคุณเล่นติดตรงนี้ ถามว่า คนที่เขาเล่น Gibson ทั่วโลกมันเล่นติดมันก็เป็นเหมือนกันหมดแหละครับ คราวนี้ก็ไปหาทางเอา หาวิธีวางมือวางไม้ไป ไปลองเล่นจนกว่าเออเสียงมันเออ กูรักษา ความความนิ่งของเสียงได้ละในการเล่น ไปหาเหลี่ยมหาอะไรผมก็ลองแรกๆก็กุดฮะ เนี่ย แรกๆผมเล่นอ่ะ ได้ Gibson มาวันแรกๆโอ้ข้างในมันเล่นไม่ได้เลยกุด กุดชิบหายหมดเลยเนี่ยเล่นเล่นไม่ได้ก็ต้องไปหาเหลี่ยมในการวางวางมือ ในการเล่น fret ลึกๆถ้าเทียบกันโน้ตเอ่อ sweep เนี่ย เดียวกันเอ่อเพลงเดียวกันนะ เล่นใน Gibson กับเล่น ที่เห็นผมใช้บ่อยๆคือ Suhr สีขาว ไอ้ Suhr จะเล่นง่ายกว่า เพราะว่าคอมันเล็กกว่าแล้วก็ยี่สิบสี่ fret อันเนี้ยยี่สิบสอง fret สิบหกมันเล่นยากแหละอย่างที่บอกก็ต้องไปหาทางปรับตัวกับกีตาร์หน่อยนะครับ นะถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Gibson ก็ไปลองดู วันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับ